อร่อย ทำแฟนตลอดได้ จะเขียนมีแฟนแล้ว
ท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ มาตากแดดเลี้ยงควาย แดดฮ้อนหลาย ฮ้อนฮ้อนแดดแดด
ตัวมันที่เจ้าของหรือตัวเป็น
ฮะ
ตัวมันที่เจ้าของดู
อืม
ตัวมันที่เจ้าของเลี้ยงควายดู
ใช่
นี่
เจ้าของไหน ไปดูซิเลี้ยงควายอ่ะ
พี่น้อย
อย่าไปอย่าปล่อยมาแสะปล่อยมาแสะปล่อยปล่อยเดี๋ยวมันตื่นเธอ ปล่อยก่อนมาแสะนะปล่อยก่อน
เหยียบน้ำมันก็
ปล่อยปล่อย
นั่นน่ะ แฟน ไปที่แอบควายเดี๋ยวให้ควายจะมันเดินมาทางเรือ
เออ เธอก็คอยอยู่นั่นแหละ เธอก็คอยอยู่นั่นแหละ เธอก็รออยู่นั่นแหละ เอามันจะกินน้ำแล้วนี่
ใช่
ควายมันจะกินน้ำแล้ว มันจะกินน้ำ กินไปตามมีแห้งนะ แต่แซมนะ
เนี่ย
ควายแหละ กินไปตามมีแห้งเป็นตาแซมนะ
เขาสั่ง
ล้าวกินล้าวกิน ล้าวกินล้าวกิน
สั่งของแฟนแฟนแฟน
หืม กินใบอันนั้นแหน่ กินใบมะยมอยู่บ่ ใบมะยม ใบมะยมจะกินอยู่บ่ เอา คือกินใบอันอันนั้นน่ะนะ มันมีหนามได้อันนั้น คือกินใบอัน ผักสมปอย มันมีหนามนะคะ ควาย
กินอะไร
กินผักส้มปอย แต่มันมีหนามนะ ป่า มีหางแตนติ หางแตนใหญ่บ่ หางแตนตอนเด้อ โอ้หางมันมีแต่ขี้ตม ฟาดมานี่หันเข้าปากได้เนาะ ติดฮอดกล้องพอได้นี่ อะไรจ๊ะ โอเค ออกมาได้แตนตอดเด้ เห็นตัวใด เห็นตัวใดเหรอ ฮะ เออว้าวไปฮะละ ว้าวตัวมันถือเด้อ มะฮุงสาย มะฮุงสายเขาจะมาเอาตัวอันตัวเล็ก เขาเจ้าหัน อยู่ไกลเพราะคนที่เอา ต้นมะฮุงสาย มาทางเอิ้นมะฮุงติ่งเนาะเขาจะเอิ้นต้นมะฮุงสาย มันเป็นสายลงมามันจะเป็นดอกเป็นหมาก เอากินผักอันนั้นแน่ กินผักอันอันหูเสือแน่ จังบ่ยังท้องกินผักหูเสือ กินเลยผักหูเสือหากินกินนี่ผักหูเสือนี่ ผักหูเสือนี่ มาทางพี่ มาทางพี่ หันนี่หันไม่ได้เบิ่งเลย
อาจะเป็น ตอดน่ะตอดกระโต
ต่อใส่ ต่อใส่
ตอดกระโต อะไร
ฮะ
หัวเข่า
ต่อหัวเข้าแตนหา เดียดเดียดเลยวะดัดดัดเลยวะ เดียดเดียดดัดดัดเลยวะ อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ยังบ่เนี่ย นอนเว้นหรอบ่มื้อนี้ ยังบ่นอน เด้
ไปบ้างนะ
พระคุณมีบ่ มีบ่ มีบ่
เปิดทุกฟอง
มีบ่ มี
ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวกลาง
บ่
ตะเก้าอยู่ไห เอาออกจากไหแล้วก็ถึงเหงาของใครเด้อของพวกเงาอันนี้เด้อ
อะไร
แตนอะไร
บ่
เออ
อ้ามันต้องกูค่อยแล้วบ่เขาเล่นแล้วฮะ แต่ต่อบ่
ก็เอาออกแล้วจากไห
มันแล่นเมื่อกี้นี่
ขนาดว่าเต็มวงอันนี้นอค่ะ
เด้
เออ เรานั่งเกี่ยวอยู่หันแรกตอดเลย
โอ้
<laughs> อย่าไปไกลเลยอยู่หัน
<laughs>
ตอดตาวะ
โอ้โห
ตอดหัวเข้าถ้ายาพูดใช่ลูกเศร้า
เออ
ตอดตาเพราะแห้งสา
โอ้จูบเลย
เออ มาพูดมีจักตัวก็แก๊บ
สี่
สี่บ่ อ้าบักจุนพุ่นบ่ จุนจุน
ตัวนี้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 
ตัวนี้ชื่ออย่างตัวนี้
อี น้องอี
บักตุลา
บักตุลา
ปีกายนี่เดี๋ยวแต่ตุลามันก็ได้ปีเลย
เออบักตุลา
สองตุลามันเกิด
คุณ
บักตุลากับบักจุน
บักตุลาอันบักขี้จวก <laughs> บักแม่บ่ให้
ติ เอามันคือใหญ่แล้วสัน
บักแม่บ่ให้กินนม
คือใหญ่ไปแท้
สองมื้อ
ปีกายนี้
เออปีกาย
ปีกายนี้ขี่จวก
ค่ะ อันน่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้น
ฮะ
ตุลา
ตัวนั้นเป็นคู่กัน
เป็นจักเดือนมันเป็นมันก็ได้ปีเลย
ก็ยังอยู่สองเดือน
เป็น
สิงหา
เป็นคู่กัน
สิงหากันยาตุลา
ตัวแปมตัวแปม
เออ
ตัวแปม
อืม
ตัวคุณก็เป็นหมูตัวนี้ก็เป็นหมูตัวนั้นก็
แปลว่ามันได้
บ่
เป็นหมู
สิบเดือนเลย
อืม สิบเดือน
อืมสิบเดือน
สิบเดือนแล้วตุลา
กล้วยเป๋ดีกว่า พี่เป๋กล้วยนะ
ตุลาแล้วก็บักจุน
อืมขึ้นแล้วก็
มีเขาซื้อบักจุน
อันนั้นบักการ์ตูน
<laughs> บักจุนนะ
ว้า
บักการ์ตูนกับตองเก้าอ่ะ
เธอจะเสียงดังเกินไป ลดลงหน่อย
อ้าวก็จะเตยเตย
ลดลงก่อน ทายบักจุนก่อน
โอ้ สวยมากเลย
เดี๋ยวบักจุนมันจะออกทาง มาให้มันออกทาง
สบาย
ให้มันไป
โม สี่ตัวห้า
ใบนี่
ลดด้วย
บ่บ่แม่นอันมัดใส่เฮือนอยู่บ่
แม่น ใบอัน ใบหยังชื่อมัน
ไร้สาระ
จักใบหยัง
ไร้สาระจริงๆเลย
เธอนั่นแหละอันปิดลงหน่อย มัน
มาดูฉันไม่ได้สาระซะหน่อย
อย่าให้มันดังหน่อยอย่าให้มันดัง
เป็นกล้วยเปร
เอามันอย่ามันล้มเอ
อะไร ไอเจนจะเกิด
อ
ต้นมะฮุ่งก็เป็นต้น
ว่าไง
มะฮุ่งตีนะสั่งเก็บมา
เออมาอันเอาเลขนี่ถือขนาดเลยฮะ เขาจะเอาได้สามงวดพุ่นแล้วว่าซั่น ตรงๆเลยว่าซั่น แต่หากคนที่เอานะเพิ่นอันเพิ่นมีอัน มีคำเว้าเอาหั่นนะ ถ้าบ่มีคำเว้าเอาก็เอาบ่ได้เอาบ่เป็น เขาเจ้ามีคำอันขอ ขอหวยมะฮุ่งติ่ง มะฮุ่งสายเพิ่นเจ้าเอิ้นมันเป็นสายลงมาแล้วโดด
ส่วนน้องอะไร มีอะไร
ย้อยลงมาแล้วโดดเป็น
น้องจนถาม น้องตอนมีอะไรตอน
เดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งมาหาอันสิปิดคลิปก่อน
จุน
พาไปเบิ่งมะฮุ่งสาย
จุนมีอะไรคะน้องจุน น้องจุนมีอะไร
อันนี้เหรอน้องจุนนะ
แต่
เออน้องจุนนั่นแหละน้องจุนน่ะตัวใหญ่เด้อ
น้องจุน
ถ้าจุนชนรถน่ะเป็นไรชนรถนะน้องจุน
น้องยาวะ น้องเล็กน้าเอ๋ รู้ได้ไงว่าพี่อยู่นี่อ่ะ บ๊ายบายเหรอคะ บ๊ายบายต่อไป นี่บ๊ายบาย กะหรี่ คือแป้งน้องอะไรไว้เนี่ยบ่ฮู้จักว่ะ ตัวเล็ก
มีแต่อัน <laughs> มีแต่ตัวอันเกือกขี้ตม <laughs> เกือกขี้ตมเบิดตัวใดก็ดี
มาให้อะไรนี่เนี่ย
มีแต่ตัวเกือกขี้ตม
ทำให้หน่อย
มีแต่ตัวเกือบขี้ตม
เลสเอาลงเป็นอยู่เลย
ผลมาแล้วผลมาผลมาหลายๆแล้วผล มารวมตัวกันแล้ว มารวมตัวกินตรงนี้ให้มันเป็นแปลน กินหญ้าเป็นละบ่ ตัวเล็กค่ะ ไอตัวเล็กค่ะกินหญ้าเป็นหรือยัง
อันนี้ กินกินให้มันเหี่ยน
นี่เดี๋ยวค่ะมาหงสาย เพิ่นว่าขอเลี้ยงนี่คิ้วขนาดแม่นๆว่าซั่น เพิ่นมีคาถาเอาเนาะ
เอา
ถ้าเพิ่นว่าถ้าแม่นมีหม้องใดค่ะบอกเพิ่นเพิ่นสิมาเอาเพิ่นว่าแต่บัดนี้มันไกลได้ไปหากันบ่ได้เพราะว่าโควิดเนาะ มันเป็นสายไปสิเดี๋ยวเพิ่นมาเอาหั่นโอ้ยถือแท้ว่ะ เพิ่นว่าถ้าแม่นผู้ใดเป็นไข้อันเซาไม้เนี่ยเอาไปตำกิน มันสิเป็นยาว่าซั่น ดีท้องว่าซั่น มาหูสายเพิ่นเอิ้น เอาติดกันเอาขี้ตมเอาฟาดปากคนในขี้ตม ใส่ขี้ตมใส่คนแน่
ไปร้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเพลงมาเป็น
ใส่ขี้ตมใส่คนแน่น้องล่ะ แต่ไอตัวเล็กแล้วมันแล่น เออไอตัวเล็กนี่มันแล่นเหรอ
ใหญ่นะเราพูดเนาะ
เออ
เอาหยุด
สิบแปด
หยุด
ไอตัวเล็กนี่มันแล่นนะ มันจะใส่ขี้ตมใส่คน ฮะ ใส่ขี้ตมใส่คนเนี่ย
นี่ ออกมา ถอยคืนลังมา ถอยมา
เมื่อเมื่อวานนี่ไอตัวเล็กเอิญไอตัวเล็กมันแล่น ตื่นเสียง ตื่นเสียงคนเอิญ แล่นเลยผู้ใดอันนี้ ตื่นเสียงคนเอิญ
แก้แว่นน้อยเอาไว้ที่บ
โอ้เมื่อกี้นี้มันเป็นมันเป็นหัวมันสะเหล่าใส่ต้นอัน จันผานี่ถลอกเลยเฮ้ยอ๋อมันแห้งห่ะเนาะ ซองบาทหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลาข้าแม่มันเหยียบคนนี่ปอดออกเลยเนาะ
ตัวนี้น้อยก็
อืม
ค่อยเด้อ
ขนาดนี้มันถัดอันไปถลอกสองอันหนึ่งสองเทือหนึ่งพุ่นนะ
ไปแห้งเด้อคุ้ยหอยแห้งเด้อ
พุ่นนะ มันไปอิงสองบาทหนึ่งถลอกเลยต้นจันผา
มันก็
ถ้าแม่นต้นจันผาออกดอกนี่โอ้ยแห้งๆนะพุ่นนะ มันจะออกดอกอยู่ป่ะ
ตุ๊แป้ง มันก็
แห้งๆปังๆควายได้ลูกยิ่งแห้งกว่า
ตุ๊แป้ง ตุ๊แป้ง ตุ๊แป้ง
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวมันก็ ตายเลย
อะไร ไม่เป็นไร แหนงน้อยมันก็มีไปปลูกใหม่ จะเอาแหนงน้อยมันไปใส่กระถาง มันมีแหนงน้อยออกมาเยอะแยะเลยพอได้เป็นสิบต้น
นั่นไง ไม่ขอได้ไหม
ได้ เธอก็ไปปลูกหน้าบ้านเธอ
ได้
ปลูกหน้าบ้าน
ปะ
ฮันดินี่เสียงควายน้อยเอ้า เดี๋ยวหาแล้ว ควายอยู่คอกพุ่นมาแม่งควายลูกเจ้าของ ควายอยู่คอกพุ่น
ไม่กิน
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ
กินอะไร
ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพดูแล สุขภาพร่างกายด้วย
ระวัง
เป็นห่วงทุกคนด้วยค่ะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ เจอกันค่ะ ถ้าเปิดตลาดเมื่อไหร่ก็เจอกันเมื่อนั้นละค่ะ
พี่เป้มระวังโควิด
ช่วงนี้ก็ เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ
พี่เป้ม
ให้ผ่านพ้นโควิดก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ระวังโควิด
สวัสดีจ้า
ระวังโควิด ก่อนเดี๋ยวให้ขอถ่ายรูปหน่อย